สวัสดีครับ ผมนาย pramoch เพื่อนแพทย์เลขที่ ยี่สิบสี่ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ภาษาคอมพิวเตอร์และขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมครับ ภาษาคอมพิวเตอร์มีสามระดับคือ ภาษาระดับต่ำ ภาษาระดับกลาง และภาษาระดับสูง หนึ่ง. ภาษาระดับต่ำ เป็นภาษาที่มนุษย์ทำความเข้าใจได้ยาก ส่วนใหญ่ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ และฮาร์ดแวร์เป็นอย่างดี จึงสามารถเขียนโปรแกรมสั่งงานได้ มีข้อดีในส่วนที่เขียนโปรแกรมควบคุมฮาร์ดแวร์แต่ละส่วนได้โดยตรงจึงทำงานได้รวดเร็ว แต่ไม่เหมาะที่จะใช้ในการพัฒนาโปรแกรมตัวอย่างของภาษาระดับต่ำได้แก่ ภาษาเครื่อง และภาษาแอสเซมบลี เป็นต้น สอง. ภาษาระดับกลาง เป็นภาษาที่ทำความเข้าใจได้ยากไม่ยากนัก เพราะไม่เพราะมีลักษณะเป็นภาษาแบบโครงสร้าง ทำความเข้าใจได้เหมือนกับภาษาระดับสูง แต่ทำงานได้รวดเร็วเหมือนกับภาษาระดับต่ำ สามารถใช้บนเครื่องที่มีความเร็วต่างกันโดยไม่ต้องดัดแปลง ภาษาระดับกลาง จึงเป็นที่นิยมใช้ในแพร่หลาย ตัวอย่างของภาษาระดับกลางได้แก่ ภาษา ซี เป็นต้น ภาษาระดับสูง เป็นภาษาที่ทำความเข้าใจได้ง่าย มีลักษณะการใช้คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งใกล้เคียงกับภาษามนุษย์มาก สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานจึงต้องมีการแปลความหมายของคำสั่งโดยใช้ตัวแปลภาษาแต่ละชุดที่เรียกว่า Interpreter และแปลครั้งเดียวทั้งโปรแกรมที่เรียกว่า Compiler ภาษาคอมพิวเตอร์แบ่งออกได้เป็น ห้า ยุค ยุคที่ หนึ่ง ภาษาเครื่อง เป็นภาษาในยุคเริ่มต้นของโปรแกรมคำสั่งเครื่องคอมพิวเตอร์ ยุคที่ สอง ภาษาแอสเซมบลีคือปัญหาการโปรแกรมคำสั่งด้วยภาษาเครื่องในยุคแรก ผู้ใช้ต้องจดจำรูปแบบภาษาของตัวเลขในระบบไบนารี ยุคที่ สาม ภาษาระดับสูง ลักษณะการโปรแกรมของภาษายุคนี้คือ ใช้ง่ายมากกว่าเดิม ใช้รูปแบบการเขียนในรูปของวลีอังกฤษ ยุคที่ สี่ ภาษาระดับสูงมาก เป็นภาษาที่นิยมใช้อย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ลักษณะเขียนโปรแกรมใช้รูปแบบการเขียนในรูปของวลีอังกฤษ ยุคที่ ห้า ภาษาธรรมชาติ เป็นภาษาที่ผสมผสานระหว่างระระบบปัญหาประดิษฐ์กับระบบผู้เชี่ยวชาญ ขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมมี หก ขั้นตอน ดังนี้คือ หนึ่ง. การวิเคราะห์ปัญหา พิจารณาว่าโปรแกรมต้องทำประมวลผลอะไรบ้าง สอง. การออกแบบโปรแกรม การออกแบบขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม เป็นขั้นตอนที่ใช้เป็นแนวทางในการลงรหัสโปรแกรม ผู้ออกเป็นผู้ออกแบบขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมอาจใช้เครื่องมือต่างๆ ช่วยในการออกแบบ สาม. การเขียนโปรแกรมด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรม การนำเอาผลลัพธ์ของออกแบบโปรแกรมมาเปลี่ยนเป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาใดภาษาหนึ่ง สี่. การทดสอบและแก้ไขโปรแกรม ตรวจสอบรูปแบบกฎเกณฑ์ของภาษาและผลทำงานของโปรแกรมนั้น ห้า. การทำเอกสารประกอบโปรแกรม ช่วยให้ผู้โปรแกรมเข้าใจวัตถุประสงค์ ข้อมูลที่จะต้องใช้กับโปรแกรมตลอดจนผลลัพธ์ที่จะได้โปรแกรม หก. การบำรุงรักษาโปรแกรม คอยเฝ้าดูและหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมในระหว่างที่ผู้ใช้งานโปรแกรมและปรับปรุงโปรแกรมเกิดขึ้นเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ